สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เกมการศึกษาข้อเด็กนะคะ เขียนเลข1ถึง3โดยการเรียงลำดับนะคะ วัสดุทรงกลมนะคะ ภาพแรกนะคะข้อเรียงจากเล็กไปหาใหญ่จากเล็กไปหาใหญ่นะคะ เอาเด็กๆดู3ลูกนี้ลูกบอลลูกไหนเล็กที่สุดคะ รูปนี้ใช่ไหมคะเด็กใส่เลข1นะคะ ต่อไปค่ะรองลงมาค่ะ2ลูกนี้ลูกไหนเล็กกว่าคะ ลูกนี้ใส่เลข2ไหนใหญ่สุดคะใส่เลข3ลูกฟุตบอลนะคะข้อเด็กเรียงจากใหญ่ไปหาเล็กนะคะ เอารูปไหนใหญ่ที่สุดคะ รูปนี้ใหญ่ที่สุดใส่เลข1เอา2รูปนี้รูปไหนใหญ่กว่า รูปนี้ใส่เลข2ไหนเล็กสุด รูปนี้ใส่เลข3เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเขียนชื่อชั้นเลขที่ประเมินตนเอง ผู้ปกครองประเมินถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ